ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน ท่านก็ไปเปิดนะฮะทาง BUAN Channel รายการวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ผมก็แนะนำประวัติตัวเองเอาไว้ตรงนั้น ท่านก็ไปฟังดูว่าผมเป็นใคร ฟังแล้วพอจะเชื่อถือได้ไหมก็แล้วแต่พิจารณาดูนะครับ รายการเราไม่ได้สนใจว่า เราจะต้องมียอดวิวคนดูเยอะแยะมากมายก่ายกอง ใครอยากดูก็ดูใครอยากฟังก็ฟัง นะฮะก็เห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาฟัง นะถ้ามีประโยชน์ก็ฟังไปนะครับฟังแล้วเอาไปปฏิบัติด้วยก็จะเกิดผลดีนะครับ คราวนี้พอเรามาดูรั้วด้านใน ไม่ว่าท่านจะขึงลวดหนามลวดวายเมตรหรือจะขึงด้วยซีเมนต์ก็แล้วแต่ รั้วด้านในนั้น ถ้าเป็นผม ผมก็จะให้ท่านพิจารณาว่า ควรเป็นรั้ว ที่เป็นต้นไม้ที่ปลูก แล้วก็กินได้ นะครับกินได้ ถือว่าเป็นรั้วผัก นะ ก็ได้ครับ ถ้าปลูกครั้งเดียว แล้วก็โอ้ย กินอยู่ไปนานเลย ชายรั้วด้านใน เราก็อาจจะปลูกชะอม ซึ่งชะอมเนี่ยใช้ได้ทั้งในทั้งนอก นะฮะแต่ว่าเวลาเราปลูก นะครับเราจะ ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูง 20 10 10 อย่างเงี้ยนะครับไนโตรเจนเยอะ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมน้อยหน่อยแน่นอนที่สุดปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ถ้าตราบใดที่ยอดชะอมยังเขียวอยู่ใช้ได้ แต่ถ้ายอดแตกมาเริ่มเหลืองเริ่มซีด เอาเฟสติลอนคอมบิช่วย โอ้มันจะสวยมาก แล้วเวลาที่เราตัดยอดมาเนี่ยนะฮะ ถ้ายอดมันยาวเราก็ตัดทีนี้พอต้นมันเริ่มสูงมากเริ่มยาวมากเราตัดต่ำเลยครับ เราตัดต่ำให้มันแตกยอดใหม่ออกมา นี่เราก็จะมียอดชะอมชุบไข่อร่อยอะอร่อยมาก ทิดบ้วนมองมาชอบมากเลยนี่ปลูกทีเดียวนะอยู่ได้นานเลย อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านนี่ ใบก็คล้ายๆเหมือนใบมะยม นะครับ ผักหวานบ้าน ปลูกครั้งเดียว นะต้นมันก็จะยืดสูงขึ้นไปเรื่อยใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันครับ20 10 10นะถ้าเป็นปุ๋ยพีระมิดปุ๋ยคอมเพล็กซ์นี่โอ้ยคุณภาพสูงเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงนะฮะแล้วเราก็ใส่สูตรนี้ นะครับเหมือนกันเลยคำแนะนำเหมือนกับยอดชะอม เพียงแต่ว่าถ้ามีลูกมีหลาน ไปปลูกชะอมชายรั้วบางทีลูกหลานเดินไปมันจะเกี่ยวจะ มีหนามเราก็ไม่เอาเราก็มาปลูกผักหวานบ้าน ยิ่งตัดยิ่งแตก นะครับ แล้วทำอะไรกินโอ้ยผักหวานบ้านนี่ผัดไข่ อร่อยมาก นะครับไม่ต้องไปเล่นถึงผักหวานป่าหรอก ผักหวานป่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันชอบขึ้นอยู่ที่ดงที่ดอนนู่น นะแตกใบใหม่ผลิใบมาถึงจะเก็บมากิน ผักหวานบ้านนี่แหละ นะปลูกเป็นไม้ชายรั้วเตี้ยๆก็ได้หรือจะสูงขึ้นมา50 เซน75 เซน1 เมตรได้สบาย นี่ก็เป็นไม้ ชายรั้วที่ปลูกแล้ว กินได้ นะครับ แต่ถ้าเอาแบบว่าเอาแบบอึดๆแข็งแรง ทนทาน ใช้ทำประโยชน์เป็นอาหารได้ เอามะขามไง ไอ้ที่ผมแนะนำว่าปลูกมะขามเป็นชายรั้วด้านนอกอะนะด้านในก็ปลูกได้ แต่ปลูกมะขามแบบนี้ เราก็ เน้นไปที่ใบ นะเพราะอะไรเราเอายอดอ่อนของมะขามเนี่ย มาทำอะไรครับ เอามาเป็นต้มไก่ไง นะใบมะขามต้มไก่เนี่ยโอ้ยมันอร่อย นะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่า เอาที่มันขึ้นง่ายๆดีไหมอาจารย์ ขึ้นง่ายๆก็ตำลึงไง แต่ว่าถ้าเผื่อท่านปลูกตำลึงชายรั้ว นะท่านจะต้องทำ วัสดุเพิ่มเติมขึ้นมา ต้องมีไม้มาปัก นะครับแล้วก็เอาตะข่ายมาขึง ไม้ปักตะข่ายขึงเสร็จแล้วก็ไปเก็บไอ้ลูกตำลึงลูกสุกๆเอามานะฮะ บี้บี้หยอดลงไปเดี๋ยวก็ขึ้น แต่ถ้ามันมีอยู่แล้วก็ไปขุดมาเลยหรือแม้กระทั่งมีเถาตำลึงอ่ะตัดเป็นท่อนๆแล้วเราก็เอามาปักเอามาชำก็ขึ้น นะฮะมันจะมีช่วงโทรมอยู่ช่วงหนึ่ง คือตำลึงเนี่ย มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่ ร้ายแรง ในช่วงฤดูหนาวครับ ฤดูหนาวอากาศเย็น มันจะมีโรคราแป้ง เราจะสังเกตว่าพอ หน้าฟ้าหน้าฝนเนี่ย มันขึ้นดีแต่พอช่วงแล้ง อากาศแห้งอากาศหนาวเย็นใบจะแห้งหมด จริงๆเราสู้ได้นะ ถ้าเราเอาสโตรบี้ นะครับ ไปฉีดพ่น ป้องกัน โรคราแป้งไว้ แล้วหลังฉีดพ่น เราก็เว้นระยะ นะ 7-10 วัน เราก็เก็บยอดมากินได้ปลอดภัยปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นี่บางคนบอกอาจารย์เอาแบบที่มัน อยู่นานๆไม้เถาอยู่นานๆก็ นี่ไงถั่วพูไง ถั่วพูเนี่ยเวลาเราเก็บฝักเก็บอะไรต่ออะไรแล้ว นะเอาไปยำเอาไป จิ้มน้ำพริกอะไรก็สุดแท้แต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่เราปลูกแล้ว ดูเหมือนว่าต้นมันจะตายแล้ว มันไม่ตายแล้วครับ เพราะว่ารากของถั่วพูเนี่ย โอ้โห มันยังมันเทศเลยอะนะรากมันบวม เหมือนอย่างกับมันเทศ นะมันมีอาหารสะสมเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าคุณปลูกถั่วพูเนี่ย มันจะมีแมลง จำพวก เพลี้ยอ่อน นะมาดูดกินน้ำเลี้ยงตามยอด ยอดก็จะดำปิดปี นะเราก็ไม่ต้องไป วินิจฉัยเราก็เป็นเพลี้ยอ่อนถั่วเพลี้ยอ่อนฝ้ายเพลี้ยอ่อนยาสูบอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราก็แค่ว่าไปหาคิวเทอร์ มาฉีดพ่นป้องกันบางคนบอกอาจารย์ ปลูกไว้กินเองฉีดยาได้เหรออ้าวทำไมอ่ะ นะฉีดยาป้องกันกำจัดแมลง ยามีฤทธิ์กี่วันอ่ะ มีฤทธิ์อยู่7วัน นะเราก็เว้นระยะ ฉีดไปแล้ว 7-10 วัน เราก็ เก็บเกี่ยวผลผลิต มันก็ปลอดภัย แต่ถ้าคุณจะไม่ใช้เลยคุณก็อาศัยตัดเอาแต่งเอาแต่มันไม่หมดหรอก แมลงมันตายโอ้ยนี่เรื่องนี้ผมทดลองมาเยอะ เอาง่ายๆหน้าบ้านปลูกบัวอยู่กระถางเดียว เดี๋ยวก็หนอนบุ้งเดี๋ยวก็เพลี้ยไฟ เดี๋ยวก็หนอนปลอกนะเดี๋ยวว่ากัดใบแหว่งเวิงหมด เพราะฉะนั้นแมลงมันเยอะ แมลงมันก็หิว มันก็ต้องแย่งกัน ระหว่างมนุษย์กับแมลง ครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นรั้ว ด้านใน นะซึ่งความจริงรั้วด้านในก็ไม่จำเป็นจะต้องปลูกไม้แนวสูงเสมอไปนะ แนวล่าง สมมติ ด้านติดกำแพงรั้วสูงหน่อยเป็นมะขามเป็นตำลึงเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ด้านหน้า อาจจะเป็นเตี้ยๆแล้วก็ปลูกผักกินใบอย่างน้อยที่สุดนะ ในบ้านเนี่ยอย่าขาดผักบุ้ง ผักบุ้งจีนเนี่ยแหละ นะหว่านครั้งเดียวละ หลังจากนั้นเวลาเก็บอย่าใช้วิธีถอน เราใช้วิธีตัด พอตัดปั๊บใส่ปุ๋ยลงไปอีกเดี๋ยวมันก็แตกใหม่มาเอา20 10 10ใส่ไป นะพอใส่20 10 10เข้าไปแล้ว มันก็จะแตกใบใหม่ออกมา เราก็ เด็ดออกมามันไม่ต้องเราไม่ได้ปลูกขายเนี่ย ไม่ปลูกขายมันก็ต้องไม่ต้องสวยไม่ต้องเห็นรากไม่ต้องเห็นลำต้น นะพอเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาสับๆให้มันเป็นผุยผงต้มน้ำก็สักหน่อยโอ้โห กินเป็นผักอร่อย นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆครับ เวลาปลูกเนี่ย มันไม่ต้องไปพูดถึงออร์แกนิกอินทรีย์ไม่ต้องไปเห่อเหิมอย่างนั้นหรอก เอาว่าจะทำอะไรปลูกอะไรก็ปลอดภัย นะครับนี่ก็คือ ไม้ชายรั้ว ด้านนอกที่ผมคุยให้ฟังมาแล้วกับไม้ชายรั้ว ด้านใน พอมองไปเนี่ยแหม มันสวยครับ นะมันสวยสวยแล้วกินได้ด้วย ถ้าเห็นด้วยช่วยกันปลูกลงมือเลยครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร